คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะในอำเภอแม่แตง ทำให้มูลนิธิศูนย์อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมจมบาดาล ขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ขณะที่ช้างกำลังวิ่งหนีน้ำท่วมกันจ้าละหวั่น โดยมี Facebook รายหนึ่งนะครับ ได้เผยภาพช้างของมูลนิธิศูนย์อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ต่างพากันวิ่งหนีน้ำท่วมที่ไหลบ่าจากภูเขา โดยจะพบว่าระดับน้ำแรงและก็เชี่ยวมาก แล้วก็ช้างได้ฝ่าน้ำออกมากันเอง โดยที่แม่พลอยทอง ช้างตาบอดกลับวิ่งตามเพื่อนไม่ทัน และเพื่อนช้างได้ส่งเสียงเรียกเพื่อเรียกช้างตาบอดให้รีบตามมา มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมได้ออกมาเผยว่า น้ำท่วมศูนย์บริบาลช้างในครั้งนี้หนักกว่าทุกปีที่ผ่านมา โดยน้ำป่าได้ไหลลงมาจากภูเขาแล้วก็ท่วมพื้นที่อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ต่างช่วยกันอย่างสุดความสามารถในการขนย้ายสัตว์ไปไว้ในที่สูง และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือการพยากรณ์อากาศได้ระบุว่าจะมีฝนตกในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทางศูนย์ได้พยายามทำทุกทางเพื่อที่จะปกป้องสัตว์ทุกตัว ทางศูนย์ได้เผยภาพของสถานที่สุนัขที่ศูนย์เลี้ยงไว้ ได้พยายามหนีน้ำท่วม โดยหนีขึ้นไปอยู่บนกรง พร้อมกับขอความร่วมมือในการขนย้ายสัตว์ ล่าสุด ทางเพจได้มีการออกมาโพสต์อัปเดตว่าหลังจากที่ประสานงานกับหน่วยงานให้ความช่วยเหลือทุกภาคส่วนแล้ว ส่วนคุณเล็กแสงเดือนซึ่งกำลังเข้าพื้นที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเพื่อเข้าช่วยเหลือสัตว์ และก็คนที่ติดค้างอยู่ที่มูลนิธิ ตอนนี้ทางมูลนิธินั้นได้ตั้งศูนย์ประสานงาน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านช้าง